แม่เป็นผู้หญิงเก่งอะเพราะว่าเราเห็นผู้หญิงหลายๆคนส่วนมากจะขับรถเป็น แต่แม่เราก็เก่งแม่เราก็ขับรถเป็น แต่แม่เราขับรถสองแถวรับส่งโดยสารพัทยาสมัยก่อน ขับเดินหน้าอย่างเดียวถอยหลังไม่เป็นเท่มากเลยอะชอบ ถึงแม้เขาจะขับรถถอยหลังไม่เป็นแต่เดินหน้าเป็นนี่โอเคแล้วแม่เก่งที่สุดสำหรับเราอะ
ให้เราตั้งใจเรียนเพราะแม่ไม่มีสมบัติอะไรให้เราอือฮึนอกจากความรู้การศึกษาให้เราตั้งใจเรียนอือฮึและนี่คือความประทับใจที่แบบแม่ปลูกฝังมาตั้งแต่เด็กๆ
แม่ยอมอดข้าวยอมอดทุกอย่างคือให้ลูกได้เรียนหนังสือมีลูก5คนทุกคนได้เรียนหนังสือหมดได้เรียนโรงเรียนดีๆได้กินดีๆคือ ทั้งๆที่แม่ไม่เคยบอกตัวเองเลยว่าแม่หิวแต่แม่จะถามลูกว่าหิวไหม
ในวันที่พวกเราไม่มีกับข้าวเลยเนี่ย แม่ไปเก็บต้นโสมที่อยู่ตามป่าที่มันดูเห็นขึ้น แม่ก็เอามาทำมาผัดให้ลูกกินได้อะอร่อย แม่เป็นคนที่ทำอาหารอร่อยมากค่ะ
อาหารที่แม่ทำ แกงอาหารอีสานทุกอย่าง แม่ทำอร่อยหมด ทุกวันนี้ยังหาคนทำเทียบยาก
แกงส้มนะแกงส้มไข่ปลา ชอบมากอร่อยอือฮึ
วินาทีนั้นรู้ถึง ความรักของแม่ว่าในวันที่เรามีลูกเป็นของเราเองมีลูกเอง รู้ว่าความรักที่แม่มีให้กับเราเหมือนกับที่เรารักลูกเรา จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
และอยากจะบอกแม่ว่าถึงแม้ตอนนี้แม่จะอยู่บนสวรรค์แต่เราก็ยังรักและยังห่วงหาอะไรเหมือนแม่อยู่กับเราตอนที่แม่ยังไม่เสียชีวิต เราก็อยากจะบอกว่าถึงแม้ แม่จะเสียไปแต่เราปรารถนาว่าขอเราให้เป็นแม่ลูกกันทุกๆชาติถึงแม้จะชาตินี้จะน้อยและชาติหน้าต่อไปก็อยากเป็นลูกแม่เหมือนเดิม
รักแม่ที่สุดในโลกอยากให้แม่ได้ยินอยากบอกแม่ทุกวันเลยอยากกอด อยากบอกทุกวัน ไม่มีวันไหนที่จะไม่อยากบอกแม่ว่ารักแม่
แม่ ทำหลายๆอย่างให้แต่เรายังไม่เคยทำอะไรให้แม่เลย แม่ก็มาจากไปโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่มีใครได้ ทันตั้งตัวแม่จากไปเร็ว
10 กว่าปีได้อะจำไม่ได้ แต่ก็เป็น25 26ได้อะน่าจะเป็นประมาณนั้นน่ะอือฮึครั้งสุดท้ายที่ถ่ายอะ
ความรู้สึกนี้มันจำไม่ได้มันนานมาก
อยู่กันมามีครั้งนั้นพ่อกับแม่ก็เลยไปส่งให้เราไปอยู่ต่างประเทศไปอยู่กับน้าที่เมืองนอกเขาคือครั้งนั้นครั้งเดียวที่ถ่ายครั้งสุดท้าย ก่อนที่แม่จะเสียชีวิต